สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นกุฏิกรรมฐานกุฏิ เพื่อที่จะให้ พระมาเข้านิวาสกรรมปริวาสกรรมนะครับสร้างอยู่ในป่าไผ่นะครับจำนวน108หลังนะครับ ที่พระอาจารย์เวทได้รับ บริจาคกระเบื้องจากวัดต่างๆ ที่หรือศาลาหรือโบสถ์ มาให้พระอาจารย์เวทนะครับ ถือว่ามีเป็นการใช้วัสดุ เหลือใช้จากวัดต่างๆนะครับที่นี่มีโอกาสได้ เปิดให้นักเรียนมาปฏิบัติธรรมพระเข้าปริวาสกรรม หลายสิบ 4-5 รุ่นแล้วนะครับอันนี้นะครับตั้งอยู่ในป่าไผ่นะครับอากาศร่มรื่น ผมน่าจะมีโอกาสเดินทางมาทำคลิปนิดหนึ่งนะครับ ทำไปทำมานะครับอันนี้พระอาจารย์เวท ไม่มีหนี้สินนะครับแต่ ส่วนอื่นๆที่สร้างขึ้นมาภายหลังนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับเป็นศาลาเพื่อที่จะ ฟังบรรยายธรรมนะครับตอนเย็นนะครับก็จะร่มรื่นนะครับ พระอาจารย์เวทเป็นพระนักพัฒนานะครับก็จะทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นนะครับ เป็นหนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้พระอาจารย์เวทมีหนี้อยู่ประมาณ 5-6 แสนนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์เวท แล้วเราจะมาช่วยพระอาจารย์เวทเพื่อที่จะปลดหนี้ก้อนนี้กันนะครับ อุโบสถหลังนี้นะครับพระอาจารย์เวทบอกว่า ต้นทุนในการก่อสร้างไม่เยอะนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์แล้วก็ดูแลรักษาง่ายอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับนี่สร้างมาหลายปีแล้วนะครับไม่มีที่ให้นกเกาะไม่มี ที่ให้นกพิราบทำรังทำนี่ครับความสะอาดสะอ้านเลยดูได้ง่ายนะครับ พระอาจารย์เวทเป็นพระนักพัฒนานะครับสิ่งหนึ่งที่ตามมาของพระนักพัฒนาคือหนี้สินของวัดที่ต้องไปเชื่อ อุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุก่อสร้างจากร้านค้าใกล้วัดบริเวณที่รอบๆวัดนะครับสิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์ เป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้คือ หาปัจจัยไปใช้หนี้ ค่าวัสดุก่อสร้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์เวทและจะมาบอกบุญเพื่อที่จะปลดหนี้ค่าวัสดุก่อสร้างนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นห้องพระของพระอาจารย์เวทนะครับ ถ้าเราจะไปวัดต่างๆนะครับถ้าเรามีโอกาสไปในเข้าห้องในห้องกุฏิของพระนะครับท่านก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อย่างพระอาจารย์เวทมีความศรัทธาต่อสมเด็จโตนะครับ นอกจากสะสมเองแล้วคนที่ทราบข่าว ก็จะนำมาถวาย ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ที่วัด ไม่ได้เป็นสมบัติส่วนตัวนะครับ ตอนนี้เป็นสมบัติส่วนตัวอยู่ แต่เมื่อพระอาจารย์เวทไม่อยู่ ในวันข้างหน้า ก็จะเป็นสมบัติของวัดทุกอย่างที่พระสะสมไว้นะครับ เรา หลายคนอย่ามองว่าเป็นกิเลสนะครับ ผมมองว่าเป็นกิเลสในเชิงบวกนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาพระอาจารย์ก็ต้องจ่ายแจกญาติโยม ไปทางนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นบุญเป็นบารมีของวัดนะครับ ของสะสมของเจ้าวาดนะครับ วันนี้พระใหญ่ชินบัญชรบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็จะมาช่วยพระอาจารย์เวท บอกบุญออกผ้าป่าเพื่อที่จะปลดหนี้ หลัก6หลักนะครับ ของพระอาจารย์เวทนะครับ คลิปของผมกับ พระอาจารย์เวทกับพระใหญ่ชินบัญชรนะครับ ไม่ได้มีการตรงเตรียมนะครับ แค่โทรนานิดหนึ่งTraiThepมาช่วยพระอาจารย์เวทปลดหนี้หน่อย จบ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์เวทพระใหญ่ครับ พระอาจารย์ครับ กฐินปีนี้เป็นไงบ้างครับ
กฐินปีนี้ก็ราบรื่นปกติดีได้มีเจ้าภาพมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน เพราะว่า ถ้าไม่มีเจ้าภาพทอดกฐิน วัดนั้นก็จะไม่มีกฐิน ได้อานิสงส์อีก5อย่างที่พระภิกษุจะได้รับ
ครับ
ปีนี้ทางวัดทุ่งทองก็ได้รับความเมตตาจากญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกัน
ครับ
ผ่านไปแล้ววันนี้อาตมาก็ขอเจริญพรญาติโยมเนาะ
ครับ
ที่รับชมวิดีโอหรือ YouTube ของอาจารย์TraiThepอยู่ในขณะนี้อาตมาพระครูนิคมสุวรรณเขตเจ้าอาวาสวัดทุ่งทองหมู่1ตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์หมายเลขโทรศัพท์ติดต่ออาตมาบอกไว้ก่อนเลย 089-857-1436 089-857-1436 อาตมาก็รู้สึกมีความสุขมีความสบายใจที่อาจารย์TraiThepพร้อมด้วยอาจารย์ใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านหลังอาตมาซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาตมาอาตมาเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ท่านก็ถือว่าเป็นลูกของอาตมาส่วนการที่อาตมาได้มาลง YouTube ที่อาจารย์TraiThepมาบันทึกอยู่ในขณะนี้อาจารย์TraiThepบอกว่าอาจารย์ครับการเป็นเจ้าอาวาสนั้นรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับอาตมาก็ตอบว่ารู้สึกว่ารับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายในวัด
ตั้งแต่ห้องน้ำ
ตั้ง
ป่าช้า ไปจนถึงอุโบสถ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ครับ
รับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟการเป็นอยู่ของชาวบ้านความเดือดร้อนของชาวบ้าน ทุกอย่างจะต้องอยู่ที่วัดแล้วก็ที่อาตมาปรารภกับอาจารย์TraiThepแล้วก็อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรหรือหลวงพี่ใหญ่บอกว่าตอนนี้ผมเองได้สร้างถาวรวัตถุมาตั้งแต่พ.ศ.
2535 เป็นต้นมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนบัดนี้ ถาวรวัตถุได้ใช้ประโยชน์แล้ว แล้วก็เกือบจะเสร็จแล้วแต่มันก็ยังไม่เสร็จสักทีสถานที่สร้างมันก็ไม่สำเร็จใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้ก็เลยขอยอมเป็นหนี้อีกสักครั้งหนึ่งทุ่มให้มันเสร็จก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
อาตมาก็เลยยอมเป็นหนี้ทางร้านพัสดุท่านแล้วก็ทางร้านพัสดุก็บอกว่า ให้ ใช้เครดิตได้แต่ก็ต้องมีและต้องใช้แต่ตอนนี้อาตมาติดขัดมากในการที่เป็นหนี้ของเขาเพราะว่าเขาต้องใช้เงินไปหมุนเวียนในธุรกิจของเขาอาตมาก็เกรงใจก็เลยพอดีกฐินผ่านไปแล้วได้มาประมาณ ได้ปีนี้นะโยมได้ 100,000ได้นั่นแหละบริวารกฐินได้
บริวารกฐิน
140,422 บาทได้เท่านี้แล้วอาตมาก็รู้สึกว่าไม่พอที่จะปลดหนี้เขา
ครับ
อาจารย์ใหญ่บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาจารย์เพราะว่าพระที่อาจารย์สะสมไว้เนี่ยเกือบ30 ปีเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับพระพุทธศาสนาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาจารย์ตั้งเป็นกองผ้าป่าได้ไหม
ครับ
กองละ 2,000 บาทแล้วทางวัดก็มอบใบอนุโมทนาบัตรให้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ได้พระสมเด็จ ถึงยุคของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี มอบให้เป็นที่ระลึกกองละ 2,000 บาทเพื่อจะปลดหนี้ของทางวัดทุ่งทอง
ครับ ครับ
อาตมาก็เห็นด้วยว่าสมควรแล้วก็อาจารย์ใหญ่เนี่ยท่านมีชื่อเสียงในเรื่องพระสมเด็จท่านมาพิสูจน์แล้วดูแล้วว่าเป็นพระที่ควรจะมอบเป็นที่ระลึกให้
ครับ
แต่ที่อาตมารู้สึกว่าอยากให้อาจารย์ใหญ่อธิบายเรื่องพระแล้วก็การทำ YouTube ครั้งนี้อาจารย์ใหญ่ท่านปรารภเองว่าผมรับผิดชอบในการพูดออก YouTube ผมจะช่วยอาจารย์ฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมฟังอาจารย์ใหญ่สักเล็กน้อยเพราะว่าการทำ
ครับ
YouTube ครั้งนี้เป็นอาจารย์ใหญ่ปรารภให้แล้วก็อาจารย์ไตรเทพด้วยเห็นควรกันก็เลยให้ทำ YouTube ให้อาจารย์อธิบายเรื่องพระสักนิดนะ
ครับ ครับ หลวงพี่ครับ มาบวชกี่วันครับ
บวชตั้งแต่วันที่ 23 นะครับที่ผ่านมา
ถ้าไม่มาวัดนี้ไม่เห็นความเดือดร้อนของพระอาจารย์
คือบางครั้งเนี่ยคือเราไม่ได้เข้ามาอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็จะไม่รู้เลยว่า ปัญหามีอะไรบ้างที่จริงทุกวัดมีปัญหาหมดนะครับแต่ละวัดจะมีไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นหนี้ร้านพัสดุนะครับ
ครับ ครับ มีมากมีน้อยมีแน่
มีหลายที่ก็เป็นล้านๆนะครับแต่ว่าผมเห็นตัวเลขของพระอาจารย์แล้วก็คืออ่ะไหวอยู่แล้วผมเชื่อว่าพระที่พระอาจารย์เวทนะครับมีนะครับผมคิดว่าน่าจะปลดล็อกได้ไม่ยาก
ครับ ครับ
นะครับด้วยการตรวจสอบดูพระแล้วนะครับผลปรากฏว่าเป็นพระที่เนื้อถึงนะครับแล้วเป็นพระที่ดูแล้วมีความเก่าประกอบกับเป็นพระที่เก็บดีด้วยนะครับการที่มีพระที่เก็บสวยขนาดนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าหลายคนนะครับถ้าพลาดงานนี้คงไม่ได้เพราะว่าจากการคำนวณนะครับมีไม่ถึง200องค์เนี่ย
ครับ
ต้องแย่งกันแล้วนะเพราะว่าในมุมผมไม่ได้เชียร์นะมีน้อยจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกับพระอาจารย์เวทท่านก็ได้ถ่ายรูปติดผนังไว้แล้วเราก็มาดูแล้วสวยแล้วเนื้อหาเนี่ยเวลาขึ้นขยายกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อพระลักที่ลงทองที่ปิดนะครับพิมพ์ทรงในยุคนั้นปรากฏว่าพระชุดนี้อยู่ในตระกูลสายวังนะครับจะมีด้วยกันนะครับ2แบบที่ผมเห็นนะครับแต่เรายึดเป็นพิมพ์เดียวก่อนนะครับพิมพ์แรกด้านหลังจะมีสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนั่งอยู่นะครับก็เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับก็อย่างที่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีรูปนะครับอย่างนี้เลยรอยองค์เลยนะครับอยู่ในองค์พระคือด้านหลังนะครับส่วนอีกพิมพ์หนึ่งก็เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันจะหลังเรียบไม่ได้ฝัง ก็เป็นไอเดียที่แบบอย่างน้อยเนี่ยถาดหนึ่งเนี่ยมีประมาณหลักร้อยเนี่ย
ครับ
ถ้าคนอยากได้จริงเนี่ยเขาต้องแย่งกันเพราะว่า เป็นการการันตีในเรื่องของว่าเนี่ย พระสายวังนี้ เป็นพิธีหลวง ไม่ใช่พิธีธรรมดา นะครับนั่นแสดงว่าจะต้องมีอะไรเจ้าขุนในเมืองหรือ ข้าราชบริพารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นบุคคลสำคัญทั้งสิ้น จึงเป็นที่มาของการสร้างพระสายวังนะครับเหมือนพระเพชรพลอยใช่ไหม
ครับ
ต้องเป็นอัญมณีที่อยู่ในยุคนั้นเท่านั้นนะ
ครับ
ปัจจุบันของเก๊ของปลอมเป็นพลาสติกหมดเลย นะครับอาจจะแท้ทันถึงแต่ยุคหลังก็ได้ทั้งนี้นั้นเราก็ต้องตีความหมายให้มันกว้างอย่าไปเจาะจงว่ามันไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะว่าเวลาเราทำ
ครับ
YouTube หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นดาบสองคมนะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องเป็นเรื่องของว่าทัวร์จะลงเราหรือไม่โดยเฉพาะเนี่ยอย่างกรณีเนี่ยเราทำ YouTube เนี่ยนะครับเวลาว่างนะครับไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาของสงฆ์นะครับก็เป็นการอัดคลิปนะครับความยาวไม่เกิน20นาทีนั่นแสดงว่า ทำกิจนี้กิจวัตรอะไรก็แล้วแต่เสร็จไปสิ้นไปแล้ว แล้วการทำ พระป่านะครับชี้แจงนี้ว่า เราทำกองละ 2,000 บาทปกติเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็ทำอยู่แล้วถูกไหมวัดไหนๆก็ทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่การทำเนี่ย อาจารย์ยังให้เรื่องของใบอนุโมทนาบัตรลักษณะว่าเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ผมก็เชื่อว่าหลายวัดก็คงทำเช่นนี้แต่พระอาจารย์เวทคุยกับผมแล้วว่าเดี๋ยวเราเอาพระออกกองละ 2,000 ให้ไป1องค์ได้ไหม อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าสาธุชนผู้ใจบุญเนี่ยอยากได้พระละเพราะพระมันแท้ไงพระแท้นะครับแห่ที่ไหนมันก็แท้นะครับแล้วพระแท้ต้องมีพุทธคุณนะครับผมเองอาจจะสัมผัสไม่ได้เรื่องพุทธคุณแต่เชื่อเลยครับว่าพระที่ผมดูจากเนื้อหาพระเนี่ยนะครับเป็นพระยุคต้นนะครับและมีการแบบลักษณะว่าตัดชิดแล้วก็ลักที่ใช้ทองที่ปิดเนื้อพระที่ผสมลงไปเป็นพระที่มีน้ำหนักหน่วงพอสมควรนั่นแสดงว่าพระยุคนี้ไม่ธรรมดาแล้วประกอบกับดันมีน้อยด้วยนะครับจึงเป็นที่มาว่าตอนแรกว่าจะไม่ทำเห็นว่ามีน้อยก็เลยจะแบ่งปันผมไม่มีส่วนได้เสียวัดบัญชีก็ของวัดนะครับ ทุกอย่างของวัดหมดแม้แต่เบอร์โทรของวัดก็เป็นเบอร์ของพระอาจารย์เวทโดยตรงนะครับใครมาไม่ถูกหรือใครเคยมา ปักหมุดมาเลยนะครับในกรณีที่มาได้หรือจะมาร่วมบุญหรือจะมาเลือกในตู้ก็ได้พระอาจารย์เขาบอกว่าภายใน2 เดือนเนี่ยต้องปลดล็อกปลดหนี้ให้ได้นั่นแสดงว่าผ้าป่ามีความสำคัญกับวัดมากนะครับวัดทุกวัดมีหนี้มีสินหมดมีมากมีน้อยว่ากันไป กองละ 2,000 บาทนะครับไม่เหนือบากป่าแรงนะครับเรียนเชิญได้นะครับผมกล้าการันตีในเรื่องของการดูพระว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับอันนี้ต้องชี้แจงนะครับว่า
หลวงพี่บุครับ
ไม่มีส่วนได้เสียกับวัดแน่นอน ท่านเป็นอุปัชฌาย์ของผมนะครับแล้วผมก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับแล้วคือเป็นคนที่รู้จักกันมาเนี่ยนานมากนะครับช่วยเหลือกันมาโดยตลอดพระอาจารย์ช่วยผมไม่เรื่องอาหารการกินเนี่ยเอาไปแจกที่ศูนย์พระเครื่องก็ดีงานประกวดก็ดีท่านก็ไปด้วยใจเห็นไหม ท่านก็ไม่ได้เคยเอาตังค์ผมเลยนะครับแล้วท่านก็วันนี้คุยกันแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวทำกองกฐินกันดีกว่า
พระป่า
ผ้าป่าละกันอ่ะโทษทีนะครับมันไปหน่อยเพราะวันนี้วันงานกฐินนะครับอาจจะหลุดนิดหนึ่งอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกแล้วว่าใครอยากจะให้
ครับ
จัดส่งนะครับก็โทรเข้าหาพระอาจารย์เลยโดยตรงนะครับไม่ต้องโทรหาผมนะผมไม่มีส่วนได้เสีย ถ้าไม่เข้าใจหรืออยากปรึกษาโทรหาผมได้เดี๋ยวผมให้คำชี้แนะและถามว่าพระองค์ไหนดีผมตอบไม่ได้มันดีทุกองค์มันอยู่ที่ว่าท่านชอบพระแบบไหนในสไตล์ของท่านและชอบเก็บแบบไหนนะครับเก็บไม่ต้องเก็บมาก คนละองค์สององค์พอนะครับอย่าเก็บแบบโลภนะครับให้คนอื่นเขาได้เก็บบ้างนะครับหรือว่าท่านจะมาเหมาพระอาจารย์ก็ได้นะเหมาหมดเนี่ยแต่ว่าบอกว่าพระอาจารย์ครับไม่ต้องเอาพระออกได้ไหมเดี๋ยวผม เป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวรับผิดชอบพระอาจารย์เวทพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วพระเนี่ยก็จะอยู่คงทนถาวรนู่นแหละครับจากช่วงนิรันดร์นี่แหละครับเพราะว่าอนาคตอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์พระด้วยนะครับ
ครับ ก็คือพระอาจารย์เวทก็เก็บทั้งหมดเนี่ยเพื่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน
ครับเพราะปกติเนี่ยพระอาจารย์เวทเขาจะไม่เปิดให้ใครเข้ามายกเว้นพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่แบบว่าเดินทางมาจะรับที่ห้องนี้แต่ถ้าเป็นญาติโยมหรือคนธรรมดาเนี่ยพระอาจารย์เวทก็จะรับเฉพาะด้านหน้าประตูเหล็กนะครับไม่ใช่ประตูไม้นะครับเพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับมีความแข็งแรงคงทนถาวรแน่นอนนะครับเพราะว่า
เพื่อให้ ครับ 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 ครับ
ถ้าไม่ใช่สนิทจริงก็ไม่ได้เข้ามาห้องนี้นะครับ
พระอาจารย์ครับปีนี้ซื้อตลอดที่อามาตย์มาพระอาจารย์สร้างอะไรไปบ้างครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 35 ไปต้นมาก็เริ่มสร้างศาลาการประเรียนแล้วก็มาสร้างกุฏิแล้วก็สร้างห้องน้ำ
ครับ
ส่วนอุโบสถเนี่ยก็เพิ่งมาสร้างเมื่อปี
62
62 ก็เสร็จสำเร็จไปแล้วทุกอย่างที่สร้างไปก็ทุ่มพลังใจพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะว่าเราบวชมาแล้วเราต้องทำประโยชน์ต่อสังคม
พระอาจารย์ครับได้สร้างแทงน้ำให้ญาติโยมด้วย
ทั้งหมดแทงน้ำก็สร้างไปประมาณ24ใบ
สร้างไปกี่ใบครับ ใบหนึ่งจุได้เท่าไหร่ครับ
จุประมาณ 20,000 กว่าลิตรเอาไว้ให้หมู่บ้านแต่ละหมู่เอาไว้ภัยแล้งอาตมาก็ช่วยเหลือสังคมแบบเนี้ย
ในช่วยแรงช่วงแรงที่นี่แรงจังจัด
อะไร แล้งเพราะว่าปกติของเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
พระอาจารย์ขุดบ่อน้ำด้วยป่ะ
ขุดไว้
เป็นบ่อน้ำอะไรยังไงครับ
เป็นบ่อน้ำของมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
ท่านมาขุด เอาไว้ให้ก็พอดีคุณพ่อสหัสพุกมานที่ปรึกษาสำนักพระราชวัง
ครับ ครับ
ท่านมาเยี่ยมเยียนวัดแล้วอาตมาก็ปรารภบอกว่าสถานที่ตรงเนี้ยพอภัยแล้งเกิดขึ้นน้ำไม่พออุปโภคบริโภค
ครับ
ทางคุณพ่อสหัสพุกมานตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ท่านก็มานำ โครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา เอามาขุดสระให้แล้วก็มาทำแท้งน้ำภัยแล้งไว้ให้
กี่ใบใบหนึ่ง คุณสั่งไว้กี่ใบ
สร้างไว้ทั้งหมด14หมู่หมู่ละ1ลูก1ลูก
บ่อน้ำอะนะ
ไม่ใช่แท้งน้ำแท้งน้ำแท้งน้ำแต่สระเนี่ย7ไร่ขุดไปแล้วน้ำขังไว้ตอนนี้
แทงน้ำครับผม 7 ไร่พอใช้ฤดูแล้งไหม
มันก็พอประมาณแต่น้ำที่เนี่ยมันตกน้ำไม่พอเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ไม่เท่าที่ควรแต่ชาวบ้านก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้แล้ว
ครับ
นี่คือการขับเคลื่อนของอาตมาการขับเคลื่อน
ครับ
ก็อยากจะให้ญาติโยมทุกคนว่าสิ่งที่อาตมาอยู่ที่เนี่ยอาตมาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองรอดอาตมาต้องไปกับญาติโยมด้วย
ครับ ครับ ครับ
ต้องไปกับญาติโยมด้วยเพราะว่าอาตมาอาศัยเขาเลี้ยงชีพ
ครับ ครับ
อาหารบิณฑบาตทุกวันท่านมีพระคุณต่ออาตมาเยอะชาวบ้านนะเพราะว่าชีวิตอาตมาอยู่แค่ข้าวมื้อเดียวอาตมาก็ไม่ตายแล้ว
ครับ ครับ
สิ่งที่อาตมาสร้างไว้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาทุกคน
ครับ
ที่จะมาใช้สถานที่ตรงนี้แล้วการที่อาตมาทุ่มหัวใจตรงเนี้ยไม่ใช่เพื่อส่วนตัว
ครับ ครับ
แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์อาตมาไม่ได้เก็บสักบาทเดียว
ครับ
บวชมาเนี่ย เกือบ30 ปีเนี่ยปัจจัยอาตมาไม่มีฝากแม้แต่บาทเดียวแต่เขามีเงินเดือนให้กับทางวัดก็คือเงินเดือนเจ้าอาวาส
ครับ ค่านิตยภัต
เงินนิยพัฒน์
นิตยภัตเนี่ย
เอาไว้ไปประชุม
ครับ
เอาไว้ไปโน่นไปนี่เพราะว่างานคณะสงฆ์ก็มีเงินส่วนนี้ก็จะต้องไปเติมค่าน้ำมันแล้วก็ไม่พอจะใช้จ่ายแต่ถ้าจะเอามาสร้างถาวรวัตถุทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
อาตมาก็เลยต้องทุ่มหัวใจในการทำตรงนี้ให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง
ครับ
แล้วก็พอดี อาตมาก็ชอบพระสมเด็จศรัทธาในสมเด็จ
ครับ
พระสมเด็จตรงไหนมีอาตมาเก็บสะสมไว้ญาติโยมเห็นว่าอาตมาชอบพระสมเด็จก็เอามาถวายเก็บเขาไว้พอรู้สึกว่าอาตมาทุ่มหัวใจสร้างจนเกือบจะเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันยอมเป็นหนี้ตรงนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปปลดหนี้กัน
ครับ
พอดีอาจารย์ใหญ่ท่านมาบวชปุ๊บเห็นตรงนี้อยากจะปลดหนี้ เพราะว่าอาตมาได้เป็นอุปชาบวชให้
ครับ
แล้วก็ต้องการตอบแทนพระคุณอุปชา
ครับ
อาตมาก็เลยบอกว่าแล้วแต่อาจารย์ก็แล้วกันเพราะว่าสิ่งที่ผมปรารภเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีวัดหมด
ครับ
ไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลเงินของวัด
ครับ
อาตมาเป็นผู้แค่เป็นพยานในการเบิกถอนของไวยาวัจกรเท่านั้นว่าเอามาใช้จ่ายอะไรเอาไปทำอะไรเท่านั้นเองแต่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์ไตรเทพแล้วก็อาจารย์ใหญ่หรือหลวงพี่ใหญ่ลูกของอาตมานี่แหละท
ครับ คีรับ
่มีความรักความเมตตาอยากจะปลดหนี้ให้อาตมากับทางวัดทุ่งทองก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ด้วยเนาะกับหลวงพี่ใหญ่ของอาตมาด้วย
ครับผม ครับผม ครับ
ลองปรารภต่ออีกนิด พดุงจิตของญาติโยมที่มีพลังจะร่วมบุญกัน
ครับผม
ก็เห็นไหมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ FC ครูอาจารย์ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับ ผมนะครับใหญ่ชินและบัญชรนะครับ ทุกคนจะรู้นะครับฉายานี้นะครับโด่งดังก็ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ได้มาอยู่นะครับกับพระอาจารย์คือบวชนะครับ แล้วก็มาศึกษาพระธรรมนะครับ ก็คิดว่าหลังจากตรงนี้นะครับ ก็ ต้องลาศึกขาไปเนี่ยก็อยากจะทำความดีแล้วก็สิ่งดีตอบแทนครูบาอาจารย์ของเรานั่นคืออุปัชฌาย์ที่ได้ บวชเรานะครับ เราต้องนึกตลอดเลยได้ว่า ข้าวมันยังมียางนะครับ ไม่ใช่ข้าวไม่มียางนะครับ มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบแทนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ศาสนาใดก็แล้วแต่ผมนะครับ เป็นลูกนะครับอิสลามนะครับ แต่มาอยู่ในพุทธนะครับ ก็มีความศรัทธาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้นะครับ ก็คือนะครับความคิดนะครับที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้มาด้วยตัวเองก็ดีครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็ดีนะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับในวันข้างหน้า และผมเชื่อว่าการมาครั้งนี้มาอยู่ของวัดทุ่งทองนี้เป็นประโยชน์และพระที่มีผมกล้าการันตี จึงขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ ให้มาร่วมกันนะครับ ในงานอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คืองานพระป่านะครับ เพื่อที่จะออกบุญกันเนี่ยนะครับ คนละเล็กคนละน้อยผมเชื่อเหลือเกินว่าจะสำเร็จนะครับ เพราะผมเชื่อว่า แม้แต่มดตัวเล็กๆ ยังสร้างหลังใหญ่ได้ นั่นหมายความว่าไงครับ เขาสามัคคีกันครับ
ครับ
วัดนะครับจะเจริญได้ขึ้นอยู่กับชุมชนและก็คนที่ศรัทธาเท่านั้นครับ
ครับ
บุญเท่านั้นจะติดตัวเราไปครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร